ใครอยากรู้นะว่ากล้องโคตรใสโคตรชัดระดับยิ่งกว่า HD เป็นยังไงก็ต้องนี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับของ Leupold นะครับ Leupold เลยนะครับ ใสมากๆในระยะที่ผมส่องนี่ประมาณ100กว่าเมตรนะครับ โคตรใสและตัวจริงสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ Leupold 4.5-14x40 นะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ คลิปเต็มก็ช่อง YouTube คลองถมพลาซ่าเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับผมวันนี้จะมารีวิวกล้องระดับเทพนะครับ ของ Leupold นะครับ ย้ำว่าของ Leupold ชัดมากเลยภาษาชาวบ้านคือเรียกว่าโคตรชัดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งตัวก่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ สวยมากตัวจริงสวยมากกระจกโคตรชัดเลยครับ ใสเทียบเท่าระดับ HD เลยของ Leupold นะครับ อันนี้นะฮะเป็นเกรดก๊อปสำเนานะฮะต้องบอกว่าเป็นเกรดสำเนาแต่คุณภาพดีมากเลย ต้องยอมว่าดีมาก โอเคว่าไม่ถึงของแท้หรอกของแท้โอ้โหตัวนี้มันร่วม 20,000 เนาะอันนี้หลักพันไม่กี่พันบาท แต่ว่าคุณภาพโคตรดีเลยนะฮะในระยะราคาอยู่ไม่เกิน 3,000 กว่าบาท 3,000 เนี่ยนะครับใช้ได้เลย มีโลโก้นะครับ Leupold ชัดเจนทำด้วยโลหะนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทั้งตัวนะครับ บอกสิ่งที่แถมก่อนนะครับที่มี คู่มือนะครับคู่มือผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ฝาครอบกล้องเป็นยางยืดนะครับนี่ยางยืดแบบนี้เลยนะครับ เสียบหน้าหลังนะครับ ขาจับน็อตคู่มีให้นะครับน็อตคู่นี่คือแข็งแรงทนทานมากนะครับ บน4ข้าง2ตัวไข่ครบเลยนะครับ แข็งแรงมาก ไฟฉายคาดหัวอันนี้คนชอบมากๆเลยแถมฟรีนะฮะระดับน้ำด้วย ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ มาดูกันว่ารุ่นไหนนะครับ นี่กล่องนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ขายดีนะ ปีที่แล้วก็ขายดีมากเลย นี่ล็อตใหม่เพิ่งมา Leupold นะฮะ VX3i 4.5-14x40 หน้าเลนส์40 มิลลิเมตรซูมตั้งแต่ 4.5 เท่าจนถึง 14 เท่า ระยะก็ประมาณไม่เกิน 150 เมตร โดยประมาณนะครับ ที่ผมส่องหน้าคลิปก็อยู่100กว่าเมตร ไม่เกิน 120 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ข้อดีของมันนะฮะก็คือกระจกโคตรใสเลยย้ำว่าโคตรใสเลยนะครับ เทียบเท่า HD เลยนะครับ ใสมาก ถ้าเห็นตัวจริงนะโคตรใสแล้วงานเนียนมากๆเลยครับ งานนี่สวยเนียนกริบเลยนะครับ เป็นรมดำแบบเงานะครับ แบบเงานะครับ มีปรับหลาด้านหน้าตรงนี้นะฮะเพิ่มความคมชัด นะครับ แล้วก็นี่สีทองนี่มีโลโก้นะฮะปั๊มลงไปเลยว่า Leupold นะครับ นี่ก็ อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ตัวที่เป็นโลโก้ นี่ก็เป็นเหล็กอลูมิเนียมหมดนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ มี serial number นะฮะเกรดก๊อป 3A นะฮะ เกรดสำเนาแต่เป็น 3A ยังมีโลโก้ serial number เลยนะครับ ตัวซูมคือตัวนี้นะฮะ นี่ซูมนะครับ 4.5 เท่าจนถึง 14 เท่านะครับ นี่ซูม ปรับตรงเนี้ย ยื่นสายตาเราออกมาได้นะ หมุนตรงเนี้ย ตรงข้อเล็กๆเนี่ยนะครับ และไอ้เนี่ยมันหมุนออกมาได้อีกนะครับ มันก็ยืดระยะให้ใกล้ตาเราได้อีกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็ปิดมันไปแบบนี้ มีปรับตาหลังนะครับ นี่ ปรับตาหลังเพิ่มความคมชัดสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคอท่อ 25 มิลลิเมตรหรือคอท่อ 1 นิ้วมาตรฐานทั่วไป เป็นปรับในนะครับ เปิดฝาปรับ ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ สเกลละเอียดนะครับ กิกกิกนี่ละเอียดมากเลยนะครับ นี่นะฮะ เล่นง่ายนะครับ สวยงามมากๆ ความยาวตัวเนี้ยนะครับ ตกอยู่ประมาณ 13 นิ้ว ความยาวนะฮะ 13 นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4.9 ขีด ก็ถือว่าเบาระดับกลางๆ 4.9 ขีดก็ไม่เกินครึ่งโลนะครับ เบาแบบกลางๆนะครับ กลางๆ ผมใช้ว่ากลางๆนะครับ ไม่หนักไม่หนักครับ ตัวซูมมีแง่งด้วยนะครับ แง่งหมุนซูมง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ มีปรับหลาครบนะครับ ย้ำว่าครบนะฮะ ตัวนี้สนใจก็ทักหาได้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่รู้จะบอกยังไง ตัวจริงโคตรใสเลยและสวยมาก ราคาก็ไม่เกิน 3,000 นะครับ ไม่เกินนะครับ ของก็มีมาจำกัดนะฮะ อันนี้มาเข้ามาแค่ 40 ตัวนะครับ ปีที่แล้วขายดีนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย แล้วมีกล้องใหม่ๆ เราก็จะมาลงให้ดูนะครับ